เลิกโรงเรียนแล้วก็มากินข้าวค่ะ วันนี้กินข้าวกับอะไรคะ
กับไก่
กับไก่กับหมูกรอบ
อ๋อ อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
เดินชอบกินนิเคียวก็ชอบกิน เอาอ้ำเลยเดินเดี๋ยวมันจะหกลูก
หนูเอาหมูกรอบ
เอาก้มก้มเดี๋ยวไม่เอาให้เลยเดินก้ม โอ้โห กินคำใหญ่ก้มเดี๋ยวก้มใส่จาน มัวแต่ดูการ์ตูนเด้ นิเคียวเอาหมูกรอบๆหมูกรอบๆของเด็กๆก็คือเป็นหมูกระจกค่ะ เปิดเองเลยลูก เออ อย่างนั้นแหละ ดึงออกเลย ดูการ์ตูนไปด้วย แล้วก็กินข้าวไปด้วยค่ะ Enjoy มันลื่นใช่ไหม มันหมื่น มันหมื่น <laughs> ชายชอบกินหมูกระจกมากค่ะ มันก็ได้ยินเสียงการ์ตูนเสียงดังอยู่นะลูก พี่แคทชอบดูการ์ตูนอะไรคะตอนนี้
มาชั่วกับมิล่า
ไก่กับหมูกระจก ตัดเป็นชิ้น